สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับ ดักกระรอกไว้ตรงนี้กรงดักกระรอกนะครับไว้ตรงนี้ นี่กระรอกอันนี้กระรอกตัวใหม่นะครับตอนนี้ก็จะเป็นกระรอก ท้องขาวนะ เมื่อที่แล้วลุงดำก็ได้ กระรอกท้องแดง นี่ก็ท้องขาวตัวใหญ่มากเลยครับ อ้วนมากเลยครับ กล้วยลุงดำแต่ตอนแรกอะ เครือหักอยู่ฝั่งนี้ เครือหักตัวนี่รอยที่ลุงดำฟันมาตรงนี้นะครับนี่ ยอดอันนี้ถึงต้นนี้ฟัน นะครับแล้วก็หวี หรือเครือกล้วยก็หล่นอยู่ข้างล่างลุงดำก็ฟันมาเก็บไว้ ลุงดำก็บอกโอ้ยตัวอะไรมันกัดกินของลุงดำนะลุงดำก็เลยบอกว่า ก็เลยเอามาซ่อนไว้ตรงนี้ เอากล้วยมาซ่อนไว้ตรงนี้นี่ รอยมันกินจนเกลี้ยงแบบนี้ก็ในบ้านลุงดำนี่ นะครับ ก็เลยเอากล้วยที่หักๆที่รอยก็กินแล้ว ลองมาดักดู เจ้าตัวกระรอกอีกที นี่ครับตอนนี้กล้วยลุงดำก็อยู่ตรงนี้เยอะ ตัวมาสัก20-30 ต้นยาวเป็นวู้น กหวีหนึ่ง 2-3 เครือกำลังจะออกหวีออกเครือ ฝั่งนู้นนะครับ ต้นก็มันก็4-5 ต้นอยู่ฝั่งนู้น นะครับออกแล้วก็พวกกระรอกไม่ทันกระรอกกะทีครับ ตอนแรกก็ ตัวอะไรนะมากินของลุงดำก็นั่งชิด อ๋อนี่ไม่ใช่นกแล้วไอ้นี่ตัวกระรอกแล้ว นะครับตอนนี้ กระรอกก็มากิน 4-5 ตัวครับมี 4-5 ตัวในฝูงนี้ประมาณ 4-5 ตัว ตัวอ้วนใหญ่ ตอนนี้ขาเปิดปิดของลุงดำที่ให้ดูเนี่ยของเก่าที่ให้ดูเนี่ย นะครับ ข้อเสียก็คือถ้าเป็นในตัวปิดเปิดมันปิดมันก็เปิดไม่ได้นะ ลุงดำก็ต้องทำในตัวนี้นะครับ คิดต่อยอดกับเขาว่า ตรงนี้ไปปั๊บมันตกตัวเดียวตัวอื่นก็จะกลัว แต่ลุงดำก็จะทำแบบว่า มีกลไกอยู่ตรงนี้หน่อยนึง แล้วก็ทำถุงอย่างนี้ เหมือนในตัวดักยุงนะตัวดักยุงฝั่งนี้จ่อยาวมานี่หน่อยนึง แล้วเวลาเข้าไปพอหมุนลงไปก็จะมีไลตีลงให้มาอยู่ข้างล่าง ไอ้ข้างบนมันจะได้ไม่มีอะไรกวนอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวถ้าเสร็จตัวที่สองเดี๋ยวลุงดำจะมาให้ดูว่า กลไกวิธีทำตัวนี้เป็นไง ตอนนี้ก็คือทำไมดักได้ตัวเดียวก็ การพัฒนาไอ้ทำกระรอกนี่ก็พัฒนาว่า ทำยังไงก็ได้ให้มัน ให้มันมีกลไกที่ว่าตัวไหนติดแล้วให้ไปเก็บไว้ข้างล่างนี้ เนี่ยเก็บไว้ข้างล่างเนี่ยก็คิดต่อยอดว่าเก็บไว้ข้างล่างนี้ แล้วเอาไว้อย่างนี้นะ ตัวที่ติดแล้วมันก็สั่นไปสั่นมาไอ้ตัวอื่นก็ไม่กล้าติดถ้าติดข้างล่างปั๊บตัวอื่นก็ลงมาติดได้อีกประมาณตัวสองตัวถ้าลงไปข้างล่าง ก็เหมือน ถุงปลาละถุงกระรอกอ่ะ พอเข้าไปติดในกรงเข้าไปติดในกรงตัวใหม่ก็เข้ามาได้อีก เดี๋ยวลุงดำจะคิดต่อยอดอีกที ใครว่าก็ลองติดตามกรงดักกระรอก เวอร์ชั่น2ของลุงดำว่าจะเป็นยังไง น่าจะใหญ่กว่านี้นะ ผมว่า ดูแล้วมันน่าแต่กลไกไอ้ตัวนี้ดีแล้ว ทำดีแล้วแต่ มันน่าจะมีที่เก็บกระรอก เราทำอะไรต้องมีการแล้วเราเก็บต่อยอดอีกทีนึง ต่อยอดในกลไก ต่อยอดอีกทีหนึ่ง ลองคิดต่อยอดจะหาสิ่งดีๆให้คนที่ติดตามลุงดำดูว่า ความคิดต่อยอดเป็นยังไง และไอ้ตัวนี้เดี๋ยวลุงดำก็จะปล่อยมันไป เดี๋ยวลุงดำไปเอามีดก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ เอามีดก่อนมีดแป๊บหนึ่ง เอามีดก่อน เอามีดไปปล่อยมัน ถ้ามันอยู่อย่างนี้เดี๋ยวมันจะตาย สงสารมัน นะครับมันเป็นกระรอกป่า นะครับ เป็นกระรอกป่าทำไงมันอยู่ได้ นะครับตอนนี้ มันเป็นกระรอกป่าตรงหลังบ้านลุงดำก็เป็นพวกป่าไม้ต้นไม้เยอะๆนะครับ วันนี้ลุงดำก็จะหา ทางปล่อยมันก่อน ว่าทำยังไงให้มันปล่อย ขาดแล้ว เดี๋ยวฝั่งนู้นขาดเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวปล่อยส่งเดชเดี๋ยวมันกัดลุงดำไม่ยุ่งอีก ตอนนี้กำลังหาไอ้ตัวที่ ตัดมันก่อนนะครับตอนนี้ ครับ ตอนนี้อ่ะลองเอาเริ่มออกแล้วนั่นไปแล้วไปแล้ว พุ่นไปแล้วครับผม ปล่อยมันไปแล้วครับเข้าป่าเหมือนเดิมแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวลุงดำก็จะคิดต่อยอดอีกทีหนึ่ง ต่อยอดทำยังไงให้ กระรอกตกไปแล้วแล้วมีอะไรก็เรียกอะไรนะ เหมือนในไฟที่ดักนกอ่ะ ตัวเก็บไม่ให้กระรอกไปวุ่นวายตัวที่จะหล่นเข้ามาใหม่ นะครับตอนนี้กำลังหาวิธีอยู่ ให้มันดูเก่าๆให้มันสวยเก่า ให้คิดต่อยอดว่าทำยังไง ถ้าไปดักในป่าแล้วจะได้กระรอกหลายๆตัว เพราะตอนนี้มันคือได้กระรอกตัวเดียว ถึงมันจะมา 4-5 ตัวก็ได้ตัวเดียวก็ได้แค่ตัวเดียวแค่นี้แหละ ถ้าเราทำยังไงตรงนี้มันได้ 4-5 ตัว พอตกลงไปเข้าไปอยู่ในถังเก็บอีกทีหนึ่ง ก็เหมือนไตดักนกที่ลุงดำ พอไอ้บ่อนตัวตีเข้าไปแล้วมันจะมีถังเก็บรอไว้ แต่นี้ลุงดำก็ชิดต่อยอดทีหนึ่ง คนติดตามลุงดำเดี๋ยวลุงดำจะหาผลงานใหม่ๆมาให้ดูอีกทีนะครับ สวัสดีครับ